สวัสดีครับนะครับ จะเล่าความฝันให้ฟังใครที่ผ่านมาคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อคืนอาจารย์ฝันนะครับจะเล่าความฝันให้ฟังใครเคยฝันแบบนี้ครับ มาถ้าฝันว่าจับปลาเนี่ยจำได้ไหมครับวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาอาจารย์ฝันว่าจับปลานะครับตอนเช้าเลยนะครับถ้าใครจำได้ยืนยันหน่อยครับว่าผมฝันแบบนั้นจริงไหมสิบหกสิงหาเนี่ยผมฝันว่าผมจะจับปลาสองตัวผมก็ตีเลยครับเจ็ดแปดสอง เจ็ดสองแปดแล้วก็มาแปดสองจริงหลังหลังหลังจากวันเกิดอาจารย์นะครับวันที่สิบนะครับหลังจากนั้นมาอาจารย์ก็มาฝัน มาฝันว่านะครับอ่ะฝันว่าจะเมื่อสองสามวันก่อนเนาะฝันว่าจะจับกบนะฝันว่าได้จับกบ แต่กบเนี่ยนะครับเขามาซื้อโลละห้าสิบบาท ผมก็ตีเลยฝันว่าจับกบก็คือห้าเจ็ดเก้านะหรือว่าเจ็ดเก้าห้าแต่ฝันว่านะครับคนมาซื้อกบนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับในความฝันห้าสิบบาทถ้าจำได้ก่อนนั้นนั้นทุกๆครั้งเลยตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่อาจารย์ฝันก็ฝันว่ามีผู้หญิงเอาเงินมาให้ทำบุญเนี่ยนะสี่สิบบาทแล้วก็ฝันแบบนี้จริงๆดังนี้ผมก็เลยมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับว่าถ้าเราใครที่ฝันแบบนี้นะครับลองตีความฝันให้หน่อยครับว่าคุณฝันแบบนี้แล้วเคยฝันแบบนี้ไหมฝันว่าจับกบครับถ้าฝันว่าจับกบเนี่ยต้องบอกนะครับว่ารอบนี้มันตรงกับวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์มีเก้าครับมีห้านะครับดังนั้นนะที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยผมก็เลยมาแบ่งปันนะครับใครเห็นคลิปนี้คอมเมนต์มาครับนะผมต้องบอกว่านะครับถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะ ผมต้องบอกเลยว่า มีเจ็ดมีเก้าใช่ครับเราเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาตัว ที่ผมฝันไหมแต่มันมีเก้ามีเจ็ดมีห้าใช่ไหมครับดังนั้นนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับแต่ก็ แบ่งปันกันนะครับเห็นคลิปนี้เวลาเท่าไหร่ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับขอน้อมน้อมบุญกุศลนี้ขอให้พี่น้องผมที่ผ่านมานี้กดใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านดวงเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดอิติปิโสภควานครับสาธุสาธุ